ความรักเหมือนโรคาบันดาลตาให้มืดมน ไม่ยินและไม่ยนอุปสรรคะใดๆ ความรักเหมือนโคถึกกำลังขึก ที่ขังไว้ ก็โลดจากคอกไปบ่ยอมอยู่ณที่ขัง ถึงหากจะผูกไว้ ก็ดึงไปด้วยกำลัง ยิ่งห้ามก็ยิ่งคลั่ง บ่หวนคิดถึงเจ็บกาย นางมาแล้วไซร้แต่ว่าฉันใดจึงไม่พูด นางยังงงงวยด้วยฤทธิ์มนตรา ข้าไม่ต้องการ จงคลายมนต์สะกดให้เขาบัดเดี๋ยวนี้ โอ้มลึกกะเกยมลึกกะเกยเพียง ข้าอยากถามเจ้าว่า เจ้าจะรักข้าไหม ข้าไม่รักเจ้าและก็ยังจะไม่รักต่อไป ข้าจะเสกเจ้า ให้ไปเกิดยังโลกมนุษย์ ก่อนข้าจะไปเกิดบนโลกมนุษย์ ข้าขอ ให้ข้าเป็น ดอกไม้ที่ สวยงาม ข้าขอเกิดเป็นกุพชกะ งั้นเจ้าจงไปจุติบนโลกมนุษย์ โอ้ เพียง พระฤาษีได้นั่งสมาธิดูว่านางมัทนาได้ มาเกิดยังโลกมนุษย์หรือยัง ฤาษีนั่งสมาธิจึงได้รู้ว่านางมัทนาได้ มาเกิดบนโลกมนุษย์เป็นกุพชกะคือดอกกุหลาบ พระฤาษี จึงลืมตา แล้วเดินไปหากุพชกะแล้วนำมาปลูกที่อาสม กับพี่
จ้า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 
พระฤาษีจึงคิดว่า ในทุกคืนเดือนเพ็ญ นางจะกลายเป็นมนุษย์
นี่ สามมือแหละ
และในคืนเดือนเพ็ญ
ก็ไปอันนี้มาอยู่ใต้โต๊ะ วางไว้ใต้โต๊ะมา
และในคืนเดือนเพ็ญ มัทนาจึงเกิดขึ้นเป็นมนุษย์ บอกกับนางมัทนาว่า เจ้าจะเป็นมนุษย์ก็ต่อเมื่อ เจ้าได้เจอรักแท้หรือชายที่เจ้ารัก และในคืนเดือนเพ็ญนั้น มัทนาได้เจอกับชายรูปงาม
หันมาหันมาหันมา อ่านมา
ทั้งสองได้ตกหลุมรักกัน แล้วชายรูปงามได้บอกกับเธอว่า
เดี๋ยว
จะพามัทนาไปอยู่วัง ด้วยกัน
ไปทีละพูด เร็วเด้อมีคัดก่อน
ในระหว่างทาง ทั้งสองได้เจอกับ ศรีภรรยา นางได้ถามว่า หญิงคนนี้เป็นใคร เขาได้บอกกับศรีภรรยาว่า หญิงผู้นี้คือคนรักของข้า ไม่ได้นะ เจ้า จะเป็นคนรักของคนอื่นไม่ได้นอกจากข้า มัทนาร้องไห้ แล้วได้วิงวอนให้ สุเทพ ลงมา เจ้า เสียใจในรัก ข้าจะให้เจ้า กลับไปเป็นกุพาชกะเหมือนเดิม และตลอดไป โอม เพียง